เส้นทางการเดินรถรับส่งนักศึกษา ระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคลอง หก ไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีศูนย์รังสิต รถจะเริ่มวิ่งจากจุดจอดรถที่บริเวณหน้าคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมคลอง หก ออกไปทางประตูหนึ่ง เข้าสู่ถนนรังสิตนครนายก เที่ยวรถจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคลอง หก ไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีศูนย์รังสิต จะเริ่มวิ่งรอบแรกเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สิบสองนาฬิกา และรอบสุดท้าย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เที่ยวรถจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีศูนย์รังสิต ไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคลอง หก จะเริ่มวิ่งรอบแรกเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สิบสองนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกา และรอบสุดท้าย เวลา สิบแปดนาฬิกา รถจะออกตรงเวลา และน้องๆ สามารถขึ้นได้เฉพาะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคลอง หก และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีศูนย์รังสิตเท่านั้น เพราะรถจะไม่จอดรับระหว่างทางค่ะ